มาเลยไม่กลัว มาแล้วครับเพื่อนเพื่อนโอเค วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft คนเดียว ว้าว เพราะว่าพี่ทิ้งไปแล้ว พี่ไม่เล่นด้วยแล้ว ตอนนั้นอะ เล่นอยู่ขุดตรงนี้แหละกับพี่ นาอัน แล้วทีเนี้ยมันก็มี อะไร The Who Watching อะไรสักอย่างนี่แหละ เออ มันเป็นมอดผี แม่งวิ่งเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ คือแบบอยู่หน้านี้อยู่เลยอะตอนนั้นกำลังจะปรับเสียงขึ้นแล้วทีเนี้ย พี่ก็ร้องอ้ายอะไรก็ไม่รู้เออกำลังจะออกเลยฆ่าตายกูตายเลย กูตายหมดเลย กูตายกันหมดเลยเนี่ย กูไม่ได้เล่นเลย แล้วกูก็ไม่กล้าเล่นเลยแบบคือแบบแม่งวิ่งมาแม่งวิ่งแม่งพี่น่าจะยืนอยู่แถวๆนี้แหละแม่งวิ่งมาฆ่าตัวแดงแล้วกูยืนอยู่ตรงเนี้ยแม่งฆ่ากูตายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยพี่โทรอยู่เนี่ยโทรกับพี่อยู่ แม่งแบบแม่งฆ่ากูตายเลยกูตาย กูเลยตายโอ๊ยอันนี้ก็พัง ยังไม่ได้ดูสปาวเลย ลืมเลย เวลาตายแล้วเกิดจะได้มาเกิดตรงนี้ แล้วคือแบบไอตัวนั้นอ่ะมัน3บล็อกไงมันสูง3บล็อกก็เลยต้องทำพื้นให้เล็กลงมา เป็นแบบ เหลือ2บล็อกให้เพดานเล็กลงมา นี่อันนี้คือถ้ำที่ขุดเจอ อยากลงไปอยู่แต่ไม่กล้าลง เช้าแล้ว เช้าแล้วทุกคน
เห็นบ่เป็น เห็นบ่เป็นเห็นบ่ถือ ว้าว
โหด เนี่ยทุกคนดูนะ คือแบบ เขาพี่กูอะเย็ดแม่ คือแม่งเมียมันทิ้ง แล้วมันก็มาหากูมันก็โทรมาทั้งที่โทรกับเพื่อนอยู่ โทรกับ
มันติดอยู่
พี่นาอัน เนี่ยมันก็โทรมา แล้วคือแบบไอ้เหี้ยมันโทรมามันก็โทรมาอะไรไม่รู้โทรมาบอกน้ำตาทำอะไรอยู่โทรมาเสียงเหมือนหมาเลยโทรมาแล้วก็เห็นอะแม่งก็ แบบ ก็เลยบอกให้กูเอาเข้ากลุ่มกูก็ดึงมันเข้ากลุ่ม แล้วทีเนี้ย
อ๋อ
เย็ดแม่เมียมันกลับมามันก็ทิ้งกูไปหาเมียมันเหมือนเดิมแล้วทีเมียมันทิ้งมัน วิ่งมาหากูข่วยแม่งแบบ พี่เหี้ยมีอย่างนี้กูไม่มีดีกว่า พูดเล่นนะพูดเล่นอันนี้พูดเล่น นี่พูดเล่น คือแบบ พี่กูดีก็ได้ไม่เป็นไรอยากมีมันเป็นพี่มันเป็นพี่ไม่เป็นไร กูด่าหัวแม่งไอ้เหี้ย อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นความในใจ เป็นความในใจเฉยๆ พี่ขวัญ
อะไร
ได้เหล็กแล้ว2ก้อน
เอ
ไว้ในตู้นะ
โอเค
มันจะไม่มีตัวอะไรออกมาใช่ไหมวะ
อืม
หนูกำลังบ่นเฮียเมฆให้ทุกคนฟัง ไม่ได้บ่นกูด่ามัน
ให้แม่กูฟังด้วย
ไงแกะ ไอ้ไก่เอ้ย แต่มันเป็นแกะ
บ่นให้แม่กูฟังด้วยเมื่อกี้
จริงไหม
เออ
ดีเลย
แม่กูเข้ามา
ประจานพี่ตัวเอง ประจานเฮียเมฆ มีพี่อย่างนี้โอ้โห ไม่ใช่เรื่องดีเลยยึดแม่
อืมอืมอืม อืม
สักพักแม่งเข้าสายมานี่ไม่ใช่เว้ย
กูก็ไม่รู้
เฮ้ย เซน เออเย็ดแม่เย็ดแม่มาจากไหนเนี่ยโอ้ยสัตว์
อืม
Skeleton skeleton skeleton
อร่อยมาก
มาดิ
มาละ
มาดิ
อืมอืมไม่มีแต่มีแป้งทอด มาละ มันมายังไงวะ
กูขุดทางไว้มันเกิดอยู่ตรงนี้ ตายสปาไหม
วะ
บ้านอยู่บ้าน
มึงมาดิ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 
มึงแน่จริงมึงก็มาสิไอสัตว์มันลงไปแล้วช่างแม่ง
มึงทำประตูไหม
แฟน ยังไม่ได้ทำประตู เดี๋ยวจะเอา trapdoor มาใส่ trapdoor อยู่กับหนู
โอ้กูยัง
ยังไม่ได้ปรับไอ้นี่เลยยังไม่ได้ปรับ mod เลย จะเอาตัวไหนออกไหมอ่ะ
ไม่รู้อะ แล้วแต่
โอ้ยเหี้ยไม่เป็นไรเราอยู่ใต้ดิน
เฮ้ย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 
พี่ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมึง มันมีมึงมันอยู่นี่กูว่า
พี่เจอโอ้ยเย็ดแม่ มึงมาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวกูอุดไว้ก่อน
ตามไปเลย ระวังนะระวัง
ไปแล้ว สรุปโผโอ้ยอีควาย
ไม่โอ้ยผมเริ่มเลย ไป
สรุปโผล่มาด้านหลัง
กูหลอน กูกลัว ว่าอยู่ทำไมมันเกิดเอ้ามันเกิดได้ไง
ไม่รู้ แสดงว่ามันเกิดได้หมด
เดี๋ยว เมื่อกี้กี่บล็อก
2 บล็อก
เออมันสองบล็อก แสดงว่ามันสูงสองบล็อก
1 บล็อกนี้เราก็เดินไม่ได้แล้วพี่ ช่างแม่งเถอะ
เราพัก
ช่างแม่งเถอะ
มึงขุดอันนี้ เราจะได้ดูง่าย แล้วแบบเมื่อกี้แบบกูลนกูวางบล็อกไม่ถูกเลยไอ้สัสแม่ง
ตกใจปลาหมึก
เดี๋ยวมา
หลบด้วย เราไม่ควรอยู่ใต้ดิน
ไอ้เหี้ย
เท่
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
ผีกลัวนะเนี่ยใส่ชุดนี้
มึงลองดิ
ผียังไม่มา ผีหีขาด มาดิไอสัตว์ไม่กลัวมึงหรอก มา มึงมา มึงมาเลย มึงมาเลย ไม่กลัว เอาไงอ่ะ ดูไว้
อืม
ตัวเหี้ยอะไรอยู่ใต้น้ำ อ๋อ ซอมบี้ ตกใจหมด มาดิเย็ดแม่ อุ้ย อันนี้เขาไม่ใส่อะไร อันนี้ถอดใส่ชอชมันจะ
อืม
ส่วนขึ้นมานี่หน่อย
อืมตอน อืม ไอ้เหี้ยอะไร กูกลัว
สกินหนูไม่เท่ตรงไหน เอาดู ดู เท่ตรงไหนวะ
ไม่ใช่
พรุ่งนี้เราหนีขึ้นไปบนบกดีไหมพี่
ออกแล้วนี้ไม่ได้อยู่บนบก
เราอยู่ใต้ดิน สร้างบ้านกลางน้ำอะไรเงี้ย
สูงสูง
ไม่ต้องสวยมากอะ
กูไม่ความสุขของเรา
อะไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะขึ้นไปดูทำเล
แบบ
หนูจะเปลี่ยนสกินเพื่อความสบายใจของพี่ ฮัลโหล ชินโจซาซาเกโอ แต่กูขำตัวเองเมื่อวาน กูไปฟังยังไงว่าครูบอมดู Attack on Titan วะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวแป๊บนึงเอาน้ำก่อน
เหี้ยเกิน คนหนึ่งพูด กูควรดู Attack on Titan อีกคนก็ได้ยินแบบนั้น แต่อีกคนฟังครูบอมดู Attack on Titan กูก็งงอยู่ พี่มันมาอีกแล้วพี่ ไอเย็ดแม่ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นอะไอตรงเนี้ย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้อะมันอยู่ตรงนี้ แล้วกูมองหน้ามัน แม่งวาร์ปมาหากูถึงที่เลย
มาละอะไรนะ
เมื่อกี้อะไอตัวที่มันฆ่าเราตอนนั้นนั่นแหละ เออ คือแม่งยืนอยู่ตรงนี้นี่ มันยืนอยู่ตรงนี้ กูมองหน้ามัน แม่งวิ่งมาหากูถึงนี่เลย เย็ดแม่ วุ้ย น่ากลัว
ว่ามึงต้อง เอาอะไร อืม
ว่ามาหากูแล้วก็ไป หิวอ่ะ กิน copper ได้ไหม copper พศวีมากิจขุนพลชุติวัฒน์ เดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จหนูจะเดินไปอาบน้ำ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำ ไม่แต่ว่าเดี๋ยวค่อยอาบก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
มึงมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น
กูบอกแล้ว
มันอยู่ที่เดิมเลยมันอยู่ที่เดิมเลย
กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว บอกแล้วเย็ดแม่ ไปไหม
อุ้ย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 
หายไปแล้ว หายไปแล้ว อ้าย อ้าย ว้าย <laughs> กูลืมอุด
เหี้ย ไอสัตว์แล้วเมื่อกี้กูขุด
กูลืมอุด โอ้ย โอ้ย
มันทำไม ไหนมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ เห็น ไปไหน
ว้าย
มึงจะรู้ว่ามัน
ตายแล้ว ตายแล้ว ได้เลยมา
อืม
กระดูก แล้วก็หัวมัน แล้วก็ potion 3 อัน แล้วก็โน้ต แล้วก็อะไรเนี่ย
ไหน
ชิ้นส่วนมัน แล้วกระดาษ เดี๋ยวอ่านโน้ตกัน ไม่เขียนเหี้ยอะไรไว้เลย แม่งเป็นโน้ตเปล่าๆ
เออ
พี่เอา potion ไป potion weakness ใช้ทำอะไร ไม่รู้อะ กระดูกเดี๋ยวเก็บไว้ป้อนหมาอะไรงี้ ผมว่าเราควรอุดตรงนี้เพราะมันลงมาได้ เพราะหนูลืมอุดรูนี้ มันเดินลงมาได้
โน้ตเฉย
มันเป็นโน้ตแบบธรรมดาเลย พรุ่งนี้เราควรย้ายบ้าน บัสมูน
ๆมึงพูดอีกแล้ว ไม่ได้ไปสักทีหรอกไอ้สัตว์ ฮะ มันสองรอบอ่ะ
เอ้า นี่ผ่านมาอีกคืนแล้วเหรอ
เออขึ้นสองรอบอ่ะ
หนูไม่รู้ ไม่ นี่มันเช้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวหนูเดินไปเอาไม้ แล้วหนูจะไปสร้างบ้าน พี่ก็เก็บของแถวๆนี้ไปก่อน พี่จะไปด้วยกันไหม
ไม่ ไม่
พี่สกิลิตันมันใช้ธนู นี่ด้วย โอ้ยยิงกู อย่ายิงกู อย่ายิงกู
ไม่ออกไป มองนี้
กูหายใจไม่ออก กูจะตาย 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 กูตาย โอเค กูขึ้นมาแล้ว ขออนุญาตขุดดินแป๊บนึง มา มึงมา โอเค เดี๋ยวอย่างแรกต้องสร้างฐานบ้านก่อน
เอาไปเอากูเอาเข้ากู
เฮ้ย
มึงไปทำอย่างนี้เนี่ย
มึงจะทำทำไม
อยากปวดเบบีรักกู
โอ้ยกูจะบ้าตาย เอาสูงขนาดไหนลูกพี่
I love her
โอ้ย มาทำไม
มึงกูเอาเข้าแล้ว
กูจะบ้า
มาหาพี่เต้นก่อน